สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆชาวดราก้อนบอลเลเจนด์ทุกๆคนอยู่กับผม Mr.Legends วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครตัวใหม่เป็น Legend Limited ด้วยนะครับ นั่นก็คือซุปเปอร์ไซยาทังจากโลกอนาคตนะครับผม เป็นตัวฉลองกิจกรรมใหญ่ Legend Festival เลยนะครับ จะมีมา 2 ตัวนะครับ ที่เด่นๆก็จะเป็นทั้งดาบฮิคาริตัวที่ผมกำลังจะรีวิวนะครับ และตัวหนึ่งที่ขอพูดหน่อยครับ เจ็บใจเหลือเกินครับไม่ได้นะครับ ก็คือโกคูเบจิต้านะครับ เป็นตัว tag team ด้วย โอ้โหพลาดเลยครับ แต่ช่างมันครับ วันนี้เรามารีวิวทั้งนะครับผม จะมี skill อะไรน่าสนใจบ้างไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ tag ของตัวละครกันก่อนเลยนะครับ โดยจะมี tag Hybrid Saiya Vegeta Clan Future Super Saiya นะครับ อยู่ใน episode ทั้ง Future Saga เป็นตัวละครสายตีใกล้นะครับผม ส่วน Z Ability นะครับ ถ้า0ดาวนี้เพิ่มค่าพลังโจมตี strike และพลังป้องกัน blast ให้กับ tag เวจิต้า Clan อย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า 3 ดาวนี่จะเพิ่มให้ tag Future เข้ามาด้วยนะครับผมและ 6 ดาวจะมี tag ของไฮบริดไซย่ามาด้วยนะครับ
Wow.
ต่อไปเรามาดู Unique Ability ของทั้งดาบฮิคาริกันนะครับ โดย Unique Ability อย่างแรกจะเพิ่มเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ให้กับตัวเองตั้งแต่การต่อสู้เริ่มขึ้นนะครับ เพิ่มพลังโจมตี 90% ลดความเสียหายที่ได้รับลง 30% เพิ่มเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ให้กับตัวเองในทุกๆ ครั้งที่เผชิญหน้ากับศัตรูนะครับ ฟื้นคิ 30 หน่วยเพิ่มพลังโจมตี strike ใบถัดไป 30% และยังลดความเสียหายที่ได้รับลง 10%เป็นเวลา 10 วินาทีเมื่อศัตรูใช้การ์ด Special Move การ์ด Awaken หรือ Ultimate ในขณะที่เจ้าทั้งอยู่ในสนามหรืออยู่ในโหมด Standby นะครับ และในขณะที่เจ้าทั้งอยู่บนสนามเมื่อศัตรูมี skill ฟื้นคืนชีพเมื่อพลังลดเหลือ0นะครับ แล้วใช้ skill คืนชีพขึ้นมาตัวละครนั้นๆ จะทำการฟื้นคืนชีพด้วยพลังชีวิตที่ลดลงถึง 30% เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดัก meta ที่มีตายเกิดอะไรมากมายเลยนะครับผม
Wow.
และ Unique Ability อย่างที่ 2 นะครับ เมื่อเจ้าทั้งทำการ Cover Change ลงมารับการโจมตีของศัตรู จะทำการเคาน์เตอร์การโจมตีด้วยการผลักศัตรูไปในระยะไกลนะครับ เมื่อศัตรูโจมตีมาด้วย Strike Art สามารถต่อ combo กับ Special Move ได้นะครับ ทำการเพิ่ม Unique Gauge ของตัวเองในทุกๆ ครั้งที่เจ้าทั้งถูกโจมตีด้วย Art Card จากศัตรูนะครับ ในขณะที่เจ้าทั้งอยู่ในสนาม เพิ่มเอฟเฟกต์ต่างๆ ต่อไปนี้นะครับ เมื่อทำการเพิ่ม Unique Gauge ได้เต็มหลอดแล้ว แต่ใช้งานได้แค่ครั้งเดียวนะครับ คือจะลดคีของศัตรูลงถึง 60 หน่วย ฟื้นพลังชีวิตของเรา 15% เพิ่มพลังโจมตีอีก 40% และยังเพิ่มพลังโจมตี ultimate อีก 40% เลยนะครับ เพิ่มความเร็วในการจั่วการ์ดอีก 1 ระดับ และยังเพิ่มเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ให้กับเจ้า Trunks ด้วยนะครับ ถ้ามีเพื่อนร่วมทีม 2 คนที่มีแท็กเวจิต้า Clan หรือแท็ก Future นอกเหนือจากเจ้า Trunks อยู่ในทีมต่อสู้นะครับ ตั้งแต่การต่อสู้เริ่มขึ้นเลย ฟื้นฟูพลังชีวิตถึง 25% เมื่อเลือดลดลงเหลือ0นะครับ และยังเพิ่มค่า Unit Gauge ถึง 100% เมื่อพลังชีวิตลดลงเหลือ0นะครับผม ก็มีตายเกิดด้วยนะครับ แต่ตายเกิดที่ต้องเล่นนี้ก็คือต้องมีแท็กเวจิต้า Clan หรือแท็ก Future นะครับผม ก็อาจจะมีเงื่อนไขเล่นนิดนึงนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็น unit ที่ดีเลยนะครับ ถึงหลายๆ คนอาจจะมองข้ามไปเพราะไปสนใจเบจิต้ากับโกคู tag team มากกว่านะครับ แต่ตัวนี้ถึงจะเท่ไม่เท่านะครับ แต่ผมว่าความสามารถนี่ก็เก่งพอสมควรเลยนะครับ ที่จะติด meta ได้ง่าย ๆ เลยนะครับผม ต่อไปเรามาดูทางด้าน Art Card กันบ้างนะครับการ์ด Strike Art นะครับมีโอกาส 30%ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะเลือดออกอย่างหนักเมื่อโจมตีโดนเลยนะครับ ส่วนการ์ด Blast Art นะครับจะฟื้นคีให้ 10 หน่วยเมื่อกดใช้งาน และการ์ด Special Move Galick Gun นะครับทำความเสียหายระดับ Massive ใส่ศัตรูเพิ่มพลังโจมตี Special Move ให้กับสมาชิกในทีม หรือ buddy ในโหมด Co-op ด้วยนะครับ 30%เป็นเวลา 20 วินาทีเมื่อกดใช้งาน ส่วนการ์ด Special Skill นะครับ เมื่อกดจะทำลายการ์ดทุกใบบนมือของเรานะครับ และสุ่มจั่วขึ้นมาใหม่ 4 ใบ เพิ่มค่า Unit Gauge 20%เพิ่มพลังโจมตี 20%เป็นเวลา 15 วินาที และเพิ่มพลังโจมตี Strike ใบถัดไปอีก 20%เลยนะครับ และการ์ดใบสุดท้าย Ultimate Skill ทำความเสียหายระดับ Supreme ใส่ศัตรูเพิ่มเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ให้กับเจ้า Trunks เมื่อกดใช้งานนะครับ เพิ่มพลังโจมตี Ultimate 50%เป็นเวลา 3 วินาที และลบล้างสถานะฟื้นฟูพลังชีวิตเมื่อเลือดลดลงเหลือศูนย์ของศัตรู เมื่อเจ้า Trunks ทำการโจมตีเป็นเวลา 10 วินาทีนะครับ และยังป้องกันสถานะการแพ้ธาตุอีก 10 วินาทีด้วยนะครับ ถ้าหากเพื่อนร่วมทีมตายไป 2 คนนะครับ ก็คือถ้าอยู่คนเดียวนี่โคตรเก่งเลยนะครับ สาย late หลังเกมนะครับ ถ้าเพื่อนตายนี่จะเก่งขึ้นมาเลยนะครับผม ยังมีเกราะป้องกัน Blast Armor อีกด้วยนะครับ มาถึงความสามารถอย่างสุดท้ายกันแล้วนะครับ Main Ability เมื่อกดจะจั่วการ์ด Ultimate ขึ้นมือเป็นใบถัดไป ฟื้นฟูพลังชีวิต 20%ฟื้นฟูคีอีก 40 หน่วย และยังเพิ่มพลังโจมตี 20%เป็นเวลา 30 วินาที และเพิ่ม buff สถานะลดค่าสถานะเอฟเฟกต์ Sustain Damage Cut ของศัตรูถึง 50%ให้กับตัวเองเป็นเวลา 30 วินาทีเลยนะครับ ความสามารถก็ถือว่าเป็นความสามารถที่เก่งเลยทีเดียวนะครับ อย่าได้มองข้ามเจ้า Trunks ดาบฮิคาริตัวนี้เป็นอันขาดนะครับ เอามาเล่นกับทีม Future ก็ได้นะครับ ไปเล่นเวจิต้า Clan ก็ได้นะครับผม ถือว่าเก่งอยู่พอสมควร เดี๋ยวต่อไปเราไปรีวิว showcase ใน PVP กันบ้างนะครับผมว่าจะเป็นยังไง มาครับตาแรกเราเจอเป็นทีมก๊อตคีนะครับโอ้โหเจอตัวใหม่เลยนะครับโกคูเบจิต้าตัวที่ผมไม่ได้นะครับ แบบนี้เราต้องกำจัดให้สิ้นซากนะครับผมแต่จะแพ้หรือเปล่าไปชมกันครับ เปิดเกมมาครับ เราเอาทั้งลงก่อนเลยนะครับยังไงรอจังหวะอ้าวเขากดการ์ดเขียวมาเรา stride ไปแล้วนะครับเนี่ยจะหลบได้หรือเปล่าครับอ้าวโอ้โหโดน trap มานะครับ ยังไง tackle ไปครับบาสตามไปเลยครับผม และบาสไปอีกหนึ่งใบครับเขาเอาโกคูแบ็กและสามารถ assist มานะครับยังไงเราก็เอาสามารถลงมาครับ เราชนะทางครับขโมยคีครับกดการ์ดเขียวขโมยคีไปนะครับ ยังไงหลบได้ perfect เลยครับบาสไปโอ้โหการ์ดหมดแล้วครับแย่เลยครับอย่างนี้ยังไงรอจังหวะกดการ์ดฟ้าบึ้มไปโอ้โหโดนหลบได้นะครับและโดนใส่ combo มาแล้วอย่างนี้ไม่ได้ครับเอาโกฮังลงมาตัด combo ทำลายการ์ดไปก่อนนะครับ อ้าวโอ้โหแย่เลยครับเขาปล่อยหลุด combo นะครับเนี่ย ยังไงครับเปลี่ยนเบจิต้าบิยอนบูลงมา Final Flash มาโอ้โหโกฮังผมนี่ก็เพิ่งได้มา7ดาวหมาดๆเลยนะครับตอนเปิดตู้กาชาตู้ใหม่นี่ครับ แต่ก็ถือว่าดีไม่ถือว่าเกลือนะครับเป็นตัวที่เก่งพอสมควรเลยนะครับโกฮังตัวนี้แถมมีตายเกิดด้วยนะครับ Rising Rush ไปเลยแล้วกันครับอย่างนี้เอาโกคูแบ็กสามารถ assist มานะครับยังไง โอ้โหโดนเดาการ์ดถูกเฉยเลยนะครับ ยังไงครับ หลบได้ครับ รอจังหวะนิดนึง stride ต่อไปเลยครับโอ้โหขี้หมดครับแย่นะครับเอาสามารถลงมาก่อนนะครับยังไงยังไงโอ้โหวืดไปครับรอจังหวะช้าไปครับ ไม่ใช่อะไรด้วยครับขี้หมดนะครับ ยังไงครับ มาครับตัวใหม่ยังเลือดเต็มหลอดอยู่เลยนะครับเนี่ยโกคูกับเบจิต้าเนี่ยยังไงครับปล่อยบอลหลอกไปและเราหลบซ้อนและใส่ combo ไปเลยครับใส่ไปให้หมดครับ โอ้โหหมดแล้วครับไม่ได้ครับเอาทั้งลงมาโอ้โหเขาเบจิต้าลงมาทันนะครับ cover change ไปเลยครับ Final Flash ตามมาหรือเปล่าครับนั่นไงครับผมโอ้โห รับไหวครับรับไหวยังไงครับ เดี๋ยวเรารอจังหวะบ้างนะครับ ยังไงกดการ์ดฟ้าไปเลยครับบึ้มไปโอ้โหเกือบหมดหลอดครับเหลือ 300,000ยังไงยังไง ดูเชิงกันไปกดการ์ดเขียวอีกแล้วนะครับ โอ้โห Rising Rush แบบนี้ ทำไมทำกันแบบนี้ครับนี่ โอ้โหทั้งเรา จะตายเลยหรือเปล่าเรียบร้อยเลยครับทั้งเราโอ้โหแย่เลย ยังไม่ได้ใช้ ultimate โชว์อะไรสักเท่าไหร่เลยนะครับเนี่ย ยังไงกดการ์ดเขียวไปก่อนครับเพิ่มคีย์ไปครับ โอ้โหอย่างนี้เรียบร้อยอีกดิโอ้โหอะไรกันครับนี่ มีตัดเลือดด้วยครับไม่ได้คืนชีพเลยแบบนี้โอ้โหเหลือสามารถตัวเดียวครับ 1-3 ครับอะไรกันนี่ สามารถแบกไหวหรือเปล่าครับเรามาดูกันนะครับ สามารถฟิวชั่นเซนไคตัวนี้ก็เป็นตัวที่เก่งเลยนะครับแถมเซนไคฟรีด้วยนะครับ ก็ควรจะทำกันไว้นะครับสายฟรีไม่ควรพลาดเลยนะครับแจกเซนไคยันขั้น7เลยนะครับโอ้โหโมไปโมมาโอ้โหตายไปเลยนะครับ มาครับทั้งเรา เอ้าผมคิดว่าทั้งตายไปแล้วเมื่อกี้ผมลืมดูโอ้เล่นยังไงกันครับเนี่ยทั้งมีตายเกิดนี่หว่าผมก็ลืมไปนะครับพลาดเลยครับเนี่ย ไม่เป็นไรครับคนเราผิดพลาดกันได้ครับมัวแต่เล่นอย่างเดียวมัวแต่โม้ไม่ได้ดูตัวนะครับว่าตัวยังตายไม่หมดนะครับ ไม่เป็นไรครับทั้งเราลุยเองครับ 1-3 ครับ กลัวที่ไหนครับ 1-3 ก็มานะครับยังไง จังหวะนี้กดเมนมายัด ultimate ไปเลยครับไม่ได้ปิด LF ไม่เป็นไรครับขอแค่อย่าแพ้นะครับทั้งเราต้องแบกได้นะครับ 1-3 ก็ไม่กลัวนะครับฟันกากบาทชงเชงไปครับเรียบร้อยครับมาครับ ตัวใหม่เจอตัวใหม่แล้วครับยังไงอ้าวเราได้ Rising Rush แล้วครับแต่ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนะครับผมคิดว่าใส่การ์ดไปให้หมดมือก็น่าจะตายแล้วนะครับผม เรียบร้อยนะครับแบบนี้ไปเกมไปเลยครับผม the แบกของทีมเลยนะครับแถมอยู่คนเดียวนี่เก่งสุดๆไปเลยนะครับผม
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
มาลุยกันตาที่2บ้างนะครับโอ้โหเจออีกแล้วนะครับเจอโกคูกับเบจิต้านี่เจอทุกตาเลยนะครับเนี่ยเล่นมา2ตาก็เจอ2ตาเลยครับ เปิดเกมมาครับเราชนะทางก่อนครับรอจังหวะยึกยักกดกัดฟ้าบึ้มไปโอ้โหเกือบบอลหลอดไปนะครับแรงครับแรงยังไงโอ้โหโดนหลบซ้อนได้ครับโดนใส่ combo มาแล้วนะครับ ยังไงโอ้โหเปลี่ยนโกจิต้าบูลงมาเราแพ้ทางแล้วครับไม่ได้เอาโกฮังลงมาครับถึงจะยกเลิก cover change แต่เราก็ตัดการ์ดบนมือเขาไปได้อยู่นะครับ ยังไงรอจังหวะแล้วใส่ไปเลยครับ บาสไปหนึ่งทีครับ บาสไปอีกครับบาสให้หมดมือครับการ์ดบาสเยอะนะครับกดการ์ดเขียวไปก่อนครับ รีคิมาก่อนนะครับ แล้วก็บาสไปอีกหนึ่งทีครับโอ้โหโดนโกคูลงมา cover change ครับต่อยรัวๆต่อยพลังทิ้งไปเลยนะครับ กดการ์ดเขียวเบ่งพลังมาอีกยังไงหลบไปโอ้โหจังหวะนี้โดนการ์ดฟ้ามาโอ้โหต่อยไม่ยั้งปล่อยพลังอัดมา โอ้เท่เหลือเกินครับอยากได้นะครับแต่เราไม่มีดวงกับเขานะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มเพชรค่อยเปิดกันทีหลังนะครับเอาสามารถลงมา cover change ไปครับ ยังไงครับยังไง โอ้โหหลบได้ครับยังไงอ้าวใส่ combo ไปแล้วเรามี Rising Rush แล้วครับใส่ไปเลยนะครับการ cover change โกจิต้าบูนะครับ อ้าวแต่เขาเอาวาโดสลงมารับ Rising Rush นะครับ เดาการไม่ถูกก็เรียบร้อยแน่นอนนะครับวาโดส เรียบร้อยไปนะครับ ยังไงครับยังไงเปลี่ยนทั้งลงมารอจังหวะกดการลิกันไปครับโอ้โหเหลือ 8,000 เหลือไว้ทำไมครับน่ะโอ้โหกดเมนเด้งเลือดมาเลยนะครับโคจิต้ายังไงใส่ไปแล้วโอ้โหแรงครับแรงเรียบร้อยไปนะครับ ยังไงกด ultimate จังหวะอย่างนี้ใส่ไปเลยครับทะลุบาสไม่กลัวนะครับปิด Legendary Phoenix แน่นอนนะครับแบบนี้เราชนะทางด้วยนะครับเพราะว่าเขายังไม่เปลี่ยนเบจิต้าลงมานะครับแต่ถ้าเปลี่ยนเบจิต้าลงมาทางฝั่งนู้นจะยกเลิกแพ้ทางไปเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับเขาไม่ได้เปลี่ยนตัวครับ จิ้มเข้าไปครับ ผ่าครึ่งครับอย่างนี้ผ่าโกคูครับโอ้โห ลุงตัวเองแท้ๆเพื่อนพ่อนะเนี่ย เรียบร้อยไปนะครับโอ้โหหล่อเท่ครับอย่างนี้ มากันอีกสักตานะครับโอ้โหตอนนี้เจอเป็นทีมฟิวเจอร์เหมือนกันเลยนะครับแต่ฟิวเจอร์เขายังไม่มีทั้งใหม่แบบเรานะครับ เขามีซามัสหน้าเน่าด้วยนะครับ แต่โอ้โหแปลกนะครับทำไมเขาไม่เซ็นใครซามัสฟิวชั่นก็ไม่เป็นไรนะครับลุยได้นะครับผม ติดใจทั้งนะครับเนี่ยเริ่มติดใจครับเก่งเลยนะครับเนี่ยตีแรงด้วยครับ เปิดมาเราชนะทางก่อนนะครับรอจังหวะยึกยักกดกัดฟ้าบึ้มไปอีกโอ้โหหายไปเลยครับเกินครึ่งหลอดนะครับนั่นบาสไปยังไงยังไงโอ้โหโดนหลบซ้อนได้ครับเขาเปลี่ยนซามัสลงมานะครับ ยังไงเอาโกฮังลงมาคูไว้เชงได้ทันนะครับแพ้ทางก็ไม่เป็นไรนะครับใส่ไปเลยครับเขาไม่มีเกณฑ์หลบนะครับผม เปลี่ยนลงมาครับโอ้โหเขาก็เปลี่ยนตัวลงมาทันนะครับโดนโคเชงไปเลยนะครับ ยังไงครับยังไงหลบได้รอจังหวะนิดนึงใส่ไปครับฟันครับฟัน บาสไปครับ บายหนึ่งที เอาให้หมดครับ เอาให้หมด กดการ์ดเขียวไปครับทำลายการ์ดบนมือแต่เราไม่มีอยู่แล้วนะครับก็กลายเป็นรีการ์ดบนมือฟรีไปครับ Rising Rush ไปเลยดีกว่านะครับผม ยังไงถึงจะแพ้ทางก็ไม่กลัวครับ Rising Rush อย่างนี้ถ้าเดาการ์ดไม่ถูกก็เป็นศพแน่นอนนะครับ เรียบร้อยไปครับ สามารถยังไงสามารถฟิวชั่นเจอสามารถฟิวชั่นนะครับอย่างนี้หน้าเน่าเจอหน้าเน่าไม่ได้ครับโอ้โหเขาไม่บาสนะครับเอาโกฮังลงมาวืดไปเลยโอ้โหรีบ รีบใช่ไหมนี่กด main เอา ultimate ยัดมาเลยแบบนี้ โอ้โหโกฮัง7ดาวเราไม่ค่อยได้โชว์เลยสักตานะครับตายก่อนตลอดครับโดนตัดเลือดไม่ได้เกิดเลยนะครับโอ้โหแย่ครับแบบนี้ ยังไงครับ กด main มาแล้วครับโอ้โหโดนบาสอัดหน้ามานะครับยังไงเอาหลุด combo สิแบบนี้ใส่ไปเลยครับ เรากด ultimate ไปเลยนะครับการ cover change สามารถฟิวชั่นทางนู้นครับนั่นไงครับ สามารถฟิวชั่นเจอสามารถฟิวชั่นนะครับ ultimate ไปเป็นไงเรียบร้อยโอ้โหแรงครับหมดหลอดไปเลยนะครับยังไงทั้งกด main มาแล้วครับพร้อมพร้อมอ้าว โอ้โหออกซะได้นะครับ
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs>
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวซุปเปอร์ไซยา Trunks ดาบฮิคารินะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งนะครับตีแรงด้วยครับผมว่าน่าจะติด meta ได้ไม่ยากเลยนะครับตอนนี้ผมไปดู tier มารู้สึกว่าน่าจะอยู่ tier Z แล้วนะครับ แต่ว่าต้อง9ดาวเลยนะครับโอ้โห ถือว่าเยอะครับผมว่าไม่ถือว่าเยอะนะครับสำหรับคนที่เปิดได้เพราะว่าตู้นี้นี่แจกดาวกันกระจัดกระจายเลยครับแจกทั้งดาวแจกทั้งเกลือเลยนะครับ เพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ขอกันมาได้เลยนะครับถ้าผมทำได้ผมจะจัดให้เลยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสวัสดีครับ